ปกิณณกธรรม ตอนที่ 77 สนทนาธรรมระหว่างเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย ตุลาคมพุทธศักราช 2544
เพราะฉะนั้นเวลาที่แข็งปรากฏตามปกติสติก็ระลึกที่แข็งตามปกตินั่นแหละ และค่อยๆเข้าใจลักษณะที่แข็ง ต่างกับสภาพที่กำลังรู้ลักษณะที่แข็ง ก็เป็นสิ่งซึ่งความกินเวลาเนี่ยทำให้ดูเหมือนกับว่าแล้วเมื่อไหร่และยังไงนะคะก็เป็นอย่างนี้นะระลึกอีกก็เป็นอย่างนี้ระลึกอีกก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้จะให้เป็นอย่างอื่นได้ยังไง การจับด้ามมีดเนี่ย จับทีเดียวสึกเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแต่อาศัยการจับบ่อยๆก็สึกได้ฉันใดนะคะ เวลาที่สติปัฏฐานเกิดคนนั้นก็เริ่มเข้าใจเพราะต้องมีปัญญาเกิดร่วมด้วย รู้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นสติไม่ใช่เราต่างกับขณะที่หลงลืมสติ แต่ว่าเป็นขั้นที่เพียงเริ่มเข้าใจความต่างของสติสัมปชัญญะกับสติขั้นอื่น
อาจารย์คะคือในความหมายของหนูนี่ก็คือว่าอย่างเช่นสัมปติชนะสันติรณะหรือว่าทวิปัญจวิญญาณจิตเนี่ย ปุถุชนเนี่ยคงไม่สามารถที่จะเห็นได้ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าถ้าเป็นกุศลอกุศลเนี่ยเราจะรู้ค่ะระลึกแล้วก็รู้ได้ก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรคะ แต่ที่หนูคิดนะคะอาจารย์ไม่ทราบจะเกี่ยวกับเรื่องกำลังหรือว่าเกี่ยวกับการที่ว่าเขาเกิดซ้ำกัน7ขณะเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้
ตอนนี้เราก็มาหาเรื่อง
ค่ะ
คือกลับมาหาเรื่อง ทั้งที่สภาพธรรมะกำลังปรากฏให้สติสัมปชัญญะระลึกเราก็กลับมาที่เรื่อง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้กำลังของเราค่ะว่าขณะนี้เป็นธรรมะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นการรู้ของเราเนี่ยก็ต้องตามลำดับตรงตามที่ศึกษา คือรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างนี้มีลักษณะจริงๆปรากฏอย่างเสียงเนี่ยก็มีลักษณะปรากฏ ความเป็นเสียงลักษณะของเสียง ก็มีจริงใช่ไหมคะหรือว่าแข็งหรือว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาหรือคิดนึกก็มีลักษณะจริงๆให้รู้ว่าเป็นสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังไม่รู้ลักษณะของธรรมะซึ่งต่างกันเป็นนามธรรมและรูปธรรม แล้วเราไปคิดถึงสัมปติชนะคิดถึงปัญจทวาราวัชนะนั่นก็คือขณะนั้นนะคะเราไปคิดเป็นเรื่องราว ผู้ที่ จารึกคำสอนสืบทอดมาถึงเราสมัยนี้เนี่ยนะคะท่านเป็นใคร ท่านมีกิเลสหรือเปล่า ท่านมีความรู้ขนาดไหน ไม่ใช่พระโสดาบันนะคะ พระอรหันต์ด้วยแล้วก็ความรู้ของท่านของพระอรหันต์เนี่ย จากปุถุชนเนี่ยกว่าจะถึงพระโสดาบันกว่าจะถึงพระสกทาคามีกว่าจะถึงพระอนาคามีกว่าจะถึงพระอรหันต์ความรู้ท่านแค่ไหน ความรู้ของพระอรหันต์เนี่ยต้องต่างกับพระโสดาบันแน่นอน ความรู้ของโสดาบันก็ต้องต่างกับปุถุชนด้วย เพราะฉะนั้นเราได้ยินอะไรก็ตามอ่านอะไรก็ตามจากพระไตรปิฎกนะคะเหมือนเราจะไปรู้อย่างนั้นน่ะได้ไหมหรือว่าเราเห็นความรู้ของผู้ที่เป็นพระอรหันต์ซึ่งสืบทอดมาจาก ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ท่านพระอรหันต์เหล่านั้นแม้แต่ท่านพระสารีบุตรเนี่ยนะคะ หรือว่าท่านผู้เป็นมหาสาวกทั้งหลายเนี่ย ท่านอยู่ในป่าโคสิงคสาลวันและท่านก็ถามกันนะคะว่าป่าโคสิงคสาลวันเนี่ยจะงามด้วยเหตุอะไร ต่างคนต่างตอบค่ะ ท่านพระสารีบุตรก็ตอบอย่างหนึ่งท่านพระมหากัสสปะก็ตอบอย่างหนึ่งท่านพระอานนท์ท่านก็ตอบอย่างหนึ่ง ทั้งหมดไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพียงคำถามนี้นะคะ เพราะความเป็นผู้ที่เคารพในพระธรรมสูงสุด ท่านไม่ถือความเห็นของท่านเลยเพราะแต่ละท่านเป็นผู้ที่มีความรู้มาก ฟังดูไม่ใช่เรื่องลึกลับลี้ลับใช่ไหมคะแค่ป่าโคสิงคสาลวันเนี่ยจะงามด้วยเหตุอะไรเท่านั้นนะคะเมื่อต่างคนต่างตอบก็ไปกราบทูลถาม พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าถูกทุกคน เพราะว่าแต่ละสิ่งนั้นก็ทำให้ป่าโคสิงคสาลวันงามทั้งนั้นไม่ใช่ทำให้ ไม่งามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยค่ะเราจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักตัวของเราเราสามารถที่จะเข้าใจพระธรรมได้แค่ไหน และเราก็จะต้องเข้าใจพร้อมกับการอบรมเจริญปัญญาด้วย มิฉะนั้นเราก็เป็นใบลานเปล่า สามารถที่จะตอบเรื่องราวของปริยัติได้หมดนะคะแต่สติปัฏฐานไม่เกิด แล้วก็ไม่รู้ความต่างของขณะที่สติปัฏฐานเกิดเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะอบรมเจริญสติปัฏฐานได้ กี่ชาติสภาพธรรมะก็ปรากฏ อย่างเนี้ยนะคะและสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเยอะแยะเราก็ลืมไป ชาติก่อนเนี่ยต้องมีคนเคยฟัง แน่ๆเลยนะคะเรื่องของพระอภิธรรมเรื่องของจิตเรื่องของเจตสิกมากหรือน้อยก็ต้องต่างกัน และชาตินี้ตั้งต้นใหม่อีก ใช่ไหมคะจิตคืออะไรเจตสิกคืออะไรเกิดร่วมกันยังไง แต่ถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมะ เพราะว่ามีธรรมะปรากฏ อย่างผู้ที่ไปเฝ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะพอพูดเรื่องโลภะ ท่านสามารถจะเข้าใจได้พูดเรื่องโทสะท่านก็สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะมีลักษณะของความติดข้องเนี่ยในขณะนี้ใครไม่มี แต่ใครรู้ ผู้ที่ไม่ได้อบรมเจริญปัญญามาพอนะคะแม้ขณะนี้มีความติดข้องก็ไม่รู้ ไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ผู้ที่อบรมเจริญปัญญาไม่ว่าจะตรัสสภาพธรรมะอะไรเขาสามารถที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้น ตัวจริงของธรรมะที่กำลังมี เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาพระธรรมด้วยการไตร่ตรองด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะแม้แต่คำว่าธรรมะซึ่งเป็นธาตุหรือธาตุเนี่ยอย่าคิดว่าเรารู้แล้วหรือประจักษ์แล้ว เพียงแต่เรากำลังเรียนให้รู้ว่าขณะนี้ไม่ใช่เราเพราะอะไร เพราะฉะนั้นการศึกษาของเราเนี่ยก็จะมั่นคงนะคะ แล้วก็จะเป็นพื้นฐานให้สติสัมปชัญญะเนี่ยเกิด แม้ในขณะที่ฟังเนี่ยค่ะสติก็ระลึกได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตาเนี่ยก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏแค่นี้ค่ะเราศึกษากี่ชาติ ที่จะเข้าใจจริงๆแล้วเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ และก่อนจะปรากฏน่ะมีไหม สิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะทางตาสีสันวัณณะเนี่ยก่อนจะปรากฏเนี่ยมีไหม ค่ะไม่มีใช่ไหมคะ ขณะนั้นเป็นภวังคจิต อะไรอะไรก็ไม่ปรากฏเลย แต่เมื่อมีสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้กระทบจากขุปสาทะเป็นอายตนะนะคะเป็นที่ประชุมทำให้สภาพเห็นเกิดขึ้นคิดดูก็แล้วกันค่ะโลกไม่มีอะไรเลยขณะนั้นเป็นภวังค์ เวลาเป็นภวังค์เนี่ยอะไรอะไรก็ไม่ปรากฏ ความคิดว่าเป็นเราก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะขณะนั้นเพราะว่าไม่ใช่อารมณ์ที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดปรากฏเนี่ยต้องมีทาง มีทวารมีอายตนะคือสภาพธรรมะที่ประชุมกันที่ขณะนั้นนะคะ ชั่วสั้นแสนสั้นก็ทำให้สภาพเห็นเกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่เราในศึกษาธรรมะซึ่งขณะนี้มีจริงอย่างนี้กำลังเป็นจริงอย่างนี้ให้ค่อยๆเข้าใจตามความเป็นจริง คือศึกษาตัวธรรมะ แล้วก็ค่อยๆเข้าใจ ถ้าได้เฝ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในกาลข้างหน้าเนี่ย เวลาที่ทรงแสดงก็สามารถที่จะเข้าใจได้ แต่ว่าอีกนานใช่ไหมคะ แต่อีกนานเนี่ยค่ะอบรมไปปัญญาของเราจะคม พอที่จะเข้าใจเวลาที่ได้เฝ้าได้ฟังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะอบรมจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งไปอีกพระองค์หนึ่งไปอีกพระองค์หนึ่ง เหมือนผู้ที่ร่าเริงยินดีในสมัยของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก่อน ที่พระผู้มีพระภาคจะตรัสรู้นะคะได้ฟัง คำพยากรณ์จากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอีก4อสงไขยแสนกัปไม่ใช่กัปเดียว ไม่ใช่แสนกัป4อสงไขยแสนกัปนะคะจะได้ตรัสรู้เป็นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าสมณโคดม ชาวเมืองขณะนั้นร่าเริงยินดีที่ว่าถ้าเขาไม่สามารถจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมในสมัยของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็มีโอกาสที่จะได้รู้แจ้งธรรมะในสมัยของพระสมณโคดม เราผ่านมากี่พระองค์คะ เพราะว่าจากพระทีปังกรมาถึงสมัยพระผู้มีพระภาคพระองค์นี้นะคะ24พระองค์ เพราะว่าผู้คนในครั้งนั้นนะคะก็ได้ฟังธรรมะแล้วก็ได้อบรมเจริญปัญญาโดยไม่คำนึงถึงเวลาว่าจะรู้ความจริงเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าความจริงเนี่ยคือสิ่งที่กำลังปรากฏนะคะเป็นสิ่งที่น่าเข้าใจถูกต้องเพราะเหตุว่ามีของจริงที่กำลังปรากฏและไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏเลย แล้วเราเนี่ยจะรู้อะไรคะ คนที่บอกว่ามีปัญญาเนี่ยเขารู้อะไร ถ้าไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ ถ้าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่านักฟิสิกส์หรือว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่สถาปนิกหรืออะไรก็ตาม เขารู้อะไรเป็นความรู้หรือเปล่า ถ้าขณะนั้นไม่สามารถที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆขณะนี้ที่กำลังปรากฏชั่วเวลาที่สั้นมาก สิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะสั้นมาก ถ้าสติไม่เกิดไม่ระลึกนะคะสิ่งนั้นเกิดแล้วดับแล้วหมดไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เผชิญหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดและดับ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นปัญญาสามารถที่จะอบรมจนประจักษ์การเกิดและดับจึงจะค่อยๆไถ่ถอนความเป็นเรา ซึ่งเพราะมีอวิชชาไม่รู้อะไรเลยนะคะก็ยึดถือ และอวิชชาของเราเนี่ยนานแสนนานแล้วมากด้วยความยึดถือของเราก็นานแสนนานแล้วมากด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงว่าชาตินี้หรือชาติไหนนะคะขอให้เป็นผู้ตรง ที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ โดยค่อยๆรู้รู้ทีเดียวนี่ไม่มีทางค่ะทุกอย่างต้องค่อยๆอบรมค่อยๆรู้ เป็นวิริยารัมภกถาหรือเปล่าคะ กถาให้มีความเพียรแต่ไม่ใช่ให้เพียรไปนั่งทำอะไรเพื่อจะรู้นะคะ แต่เพียรที่จะอดทนที่จะอบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแม้แต่วิริยะหรือวิริยารัมภกถา กถาที่ปรารภหรือเริ่มให้มีความเพียรเนี่ยนะคะก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าไม่ใช่ให้ไปทำอะไร ไม่ใช่ให้ไปนั่ง ตั้งแต่ค่ำจนถึงเช้านะคะ ไม่ใช่การที่ค่อยๆอบรมจนกระทั่งรู้ความจริงของสภาพธรรมะ แล้วก็คาถานี้จะทำให้ละความต้องการหรือเปล่าคะ เพราะว่าหนทางจริงๆเนี่ยต้องเป็นหนทางละค่ะ ถ้าใครสอนให้ทำเพื่อจะได้เพื่อจะเอาผิดทันที คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องละ เหตุ ที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งหมด
อย่างขณะนี้เนี่ยจับไมโครโฟนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแข็งเนี่ย มันมีอยู่ตลอด
ที่ว่าตลอดมีอยู่ตลอดหมายความว่าไงคะ
หมายถึงว่ามีความรู้สึกว่าเราจับแข็งเนี่ยนะคะแข็งก็มีตลอดนะคะ
ระหว่างที่จับตลอดเวลาที่จับมีแข็งใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจว่าที่ท่านอาจารย์บอกว่าสภาพธรรมะเกิดดับเร็วมากการที่จะเข้าใจเนี่ยก็เหมือนกับเร็วมากอะไรทำนองนั้นฮะมีความเข้าใจว่าเหมือนกับเป็นลักษณะของสติสติเกิดเนี่ยก็เป็นลักษณะที่สั้นนิดเดียวแต่ที่ เราหลงลืมสติก็เหมือนกับว่าเราจับแข็งเนี่ยขณะที่กระทบเนี่ยมันก็แข็งตลอดแต่ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมัน ก็ไม่เข้าใจความต่างของการมีสติกับการหลงลืมสติอะฮะท่านอาจารย์
เวลานี้เห็นตลอดหรือเปล่าคะ
ดูเหมือนเห็นตลอดนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็แข็งก็เหมือนตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราฟังธรรมะโดยละเอียด โดยเข้าใจเรื่องของธรรมะไม่ใช่ตัวเราไปคิด แต่เป็นเรื่องของสภาพธรรมะแท้ๆค่ะแข็งเนี่ยเกิดหรือเปล่าจึงได้ปรากฏ
ค่ะ
ค่ะนี่แสดงเห็นว่าเราต้องเริ่มเข้าใจใหม่ค่ะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งดำรงอยู่ตลอดแต่เกิดดับอยู่ตลอด
ขณะที่
เพราะฉะนั้นแม้แต่แข็งนะคะซึ่งพอกระทบลักษณะแข็งที่ปรากฏเนี่ยต้องเข้าใจความจริงว่าแข็งต้องเกิด ซึ่งไม่เคยคิดเลยคิดว่าแข็งมีอยู่ตลอดเวลาแต่ความจริงแข็งขณะนั้นเกิดจึงปรากฏกระทบ แล้วก็ดับ นี่คือผู้ที่ประจักษ์ความจริง เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังไม่ประจักษ์ความจริงนะคะก็ไม่เห็นมีอะไรดับเลยสักอย่างเดียว เห็นก็เห็นตลอด แข็งก็แข็งตลอดใช่ไหมคะก็เหมือนเดิมเราก็นั่งอยู่ตรงนี้เป็นเราตลอด กี่วันมาแล้วต่อไปอีกก็เป็นเราตลอด เพราะฉะนั้นปัญญาก็ไม่ได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะแต่ถ้าจะรู้ความจริงของสภาพธรรมะเนี่ยค่ะฟังด้วยความเข้าใจ ว่า ถ้าแข็งไม่เกิด แข็งปรากฏไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นชั่วขณะที่กระทบทันทีนะคะแข็งเกิดจึงได้ปรากฏ สามารถที่จะรู้ลักษณะที่แข็งเมื่อกระทบได้ แค่นี้พอที่จะค่อยๆเห็นความจริงไหมคะว่าความไม่รู้ของเราเนี่ยมากขนาดไหนแม้แต่แข็งเกิดจึงปรากฏก็ไม่รู้คิดว่ามีแข็งอยู่ตลอดเวลา
อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยขยายคำที่ว่า ฟังจนถึงกระดูกนะคะท่านอาจารย์
ค่ะคือมั่นคงไม่คลอนแคลงไม่หวั่นไหวเลย มีความเข้าใจในสิ่งที่ได้ฟังจริงๆและค่อยๆอบรมเพื่อที่จะรู้ตามจริงๆไม่ต่างกันเลย สิ่งที่พระองค์ทรงแสดงจากการตรัสรู้เป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ธรรมะจะเป็นสองไม่ได้ ถ้าเป็นสองหมายความว่าความเข้าใจของเราเนี่ยยังไม่พอ เพราะว่าธรรมะต้องเป็นธรรมะที่สอดคล้องกันตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุด เปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ฟังมาเนี่ยเข้าใจว่าแข็งเนี่ยต้องเกิดทั้งๆที่เวลานี้ไม่เห็นจะเกิดเลยใช่ไหมคะแต่ความจริงถ้าไม่เกิดไม่ปรากฏ เมื่อเกิดแล้วดับแล้วด้วยนี่คือความรวดเร็ว และใครก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงการเกิดดับของสภาพธรรมะให้ช้าลงได้ แต่สามารถที่จะอบรมความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยค่ะคือข้อสำคัญ แต่โดยมากเนี่ยนะคะคนไม่คำนึงถึงปัญญา คนคำนึงถึงจะปฏิบัติให้ได้ผล เพราะฉะนั้นก็พยายามหาวิธีต่างๆเช่นบางคนก็คิดนะคะ เรื่องนั้นเรื่องนี้จักขุวิญญาณจิตเห็นจะเกิดได้ต่อเมื่อมีปสาทรูปปสาทรูปมีลักษณะยังไงแล้วก็เกิดจากอะไรพวกนี้เขาคิดว่าขณะนั้นนะคะเขาเข้าใจธรรมะ แต่นั่นเป็นเรื่องเพราะขณะนั้นคิดไม่ใช่เขา แต่เขาจะสามารถเข้าใจได้ไหมว่าขณะนั้นเป็นสภาพคิด เป็นนามธาตุหรือเป็นนามธรรมที่กำลังคิด เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยมี ตนเองเป็นที่พึ่งนะคะมีตนเองเป็นเกาะ คือความรู้ของเราเท่านั้นค่ะที่จะช่วยเราได้ ถ้าเราเชื่อตามคนอื่นคิดตามคนอื่นโดยที่ไม่ไตร่ตรองเลยใครบอกก็เชื่อใครบอกก็เชื่อและเราจะเป็นผู้ที่มีเหตุผลไหม และสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยตรงกับสภาพธรรมะไหม เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งใดถูกต้องนะคะสิ่งนั้นต้องตรงกับสภาพธรรมะตรงทั้งพยัญชนะและอรรถะด้วย เป็นเรื่องที่ต้องอบรมจากการฟังเหมือนเขาฟังกันมาแล้วท่านพระสารีบุตรเนี่ยฟังมานานเท่าไหร่ท่านพระอานนท์นานเท่าไหร่ และเราก็ไม่รู้นะคะเมื่อไหร่เราบรรลุเราอาจจะรู้ก็ได้ใช่ไหมคะว่าเราเคย เกิดมาเป็นใครที่ไหนฟังมาแล้วนานเท่าไหร่ถ้าสามารถที่จะมีปฏิสัมภิทาอย่างท่านเหล่านั้นหรือว่ามีอภิญญามีคุณวิเศษ ขึ้นอยู่กับปัญญาค่ะ เมื่อไหร่ที่ปัญญาถึงความสมบูรณ์เมื่อนั้นก็จะประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะตามลำดับ
กราบเรียนถามท่านอาจารย์นะครับ สำหรับผู้ที่ฟังเรื่องของสภาพธรรมะ บางคนก็มีความเข้าใจแล้วก็เริ่มที่สติจะสังเกตระลึกสภาพธรรมะบ้าง แต่ก็ยังคงมีความคิดติดตามมานะครับ แล้วก็บางคนก็ สติก็ยังไม่เคยเกิดเลย แต่ก็มีความคิด ถึงเรื่องของนามธรรมรูปธรรมแล้วก็ พอที่จะมีความเข้าใจว่านามธรรม ไม่ใช่ตัวตนเพราะอะไรเพราะว่ามีปัจจัยทำให้เกิดรูปธรรมไม่ใช่ตัวตนเพราะอะไร ก็รู้สึกว่ามีความเข้าใจ แต่ว่าก็รู้ว่าเป็นความคิด ทีนี้เวลาที่คิดแล้วมีความเข้าใจนะครับไม่ได้คลายความเป็นตัวตนหรือครับ
คลายขั้นไหนคะ
ถ้าเป็นสติปัฏฐานมีการคลายความเป็นตัวตนเนี่ย จะไม่รู้สึกครับแต่ว่าถ้า เป็นการพิจารณานามธรรมรูปธรรมแล้วก็รู้สึกว่า คลายจากอกุศลขณะนั้นเนี่ย รู้สึก
คลายแค่นั้นไงคะ
ครับก็อยากเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ไม่เป็นการคลายความยึดถือความเป็นตัวตนเหมือนสติปัฏฐานเลยครับ
คนที่ไม่เคยฟังธรรมะเลยนะคะ พอเริ่มฟังเพียงขั้นฟังนะคะเริ่มเข้าใจคลาย ความไม่รู้หรือการยึดถือสภาพธรรมะเพียงขั้นที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน เวลาที่ไตร่ตรองนะคะขณะใดก็คลายในขั้นที่ไม่เคยพิจารณาอย่างนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะก็จะต้องเป็นไปตามลำดับ คลายขั้นนี้ไม่ใช่ขั้นสติปัฏฐานคลายขั้นสติปัฏฐานไม่ใช่ขั้นวิปัสสนาญาณคลายขั้นวิปัสสนาญาณไม่ใช่ขั้นโลกุตระ
ก็จะมี ความกังวลบ้างนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เป็นสติปัฏฐานเนี่ยไม่ได้เป็นการคลายความยึดถือความเป็นตัวตนก็เลยคิดว่าจะเป็นตัวตนนะครับ
ก็อยากคลายอะค่ะ หนีความเป็นเราความเป็นตัวตนเนี่ยไม่พ้นเลยนะคะทุกอย่างที่ส่องออกมาที่เป็นเรื่องของความต้องการเนี่ยไม่พ้นจากความเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะกว่าจะเห็น โลภะจริงๆถ้าเราศึกษาธรรมะโดยรู้ว่าเพื่อรู้เพื่อเข้าใจจะต้องไปห่วงไหมคะว่าตอนนี้เราคลายไปบ้างหรือยังหรือยังไม่ได้คลายหรือคลายไปขั้นนี้หรือคลายไปขั้นนั้น เป็นหน้าที่ของปัญญาค่ะแต่ว่าเราเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจถูกขึ้นถูกขึ้นตรงลักษณะของสภาพธรรมะเมื่อสติปัฏฐานเกิดเท่านั้นเองค่ะ นี่เป็นหนทางที่จะละโลภะหรือว่าความต้องการผล
คือจากการฟังแล้วก็รู้ว่าการอบรมเจริญสติปัฏฐานเป็นการเข้าใจธรรมะเพื่อจะคลายจากความยึดถือความเป็นตัวตนแต่จากการฟังก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เป็นสติปัฏฐานก็ยังมีตัวตนก็เลยคิดว่าการที่จะคลายจากความเป็นตัวตนเนี่ยควรจะอบรมให้เพิ่มขึ้น มีการคิดบ้างมีความต้องการที่จะรู้เพิ่มขึ้นบ้าง
ตรงไหนต้องการตรงนั้นนะคะ ไม่ได้รู้หรอกค่ะ โลภะละยากจริงๆนะคะ ติดตามไปจนกระทั่ง ไม่ว่าจะถึงไหน ไปอรูปพรหมก็ได้ไปรูปพรหมก็ได้ไปที่ไหนก็ไปได้หมด แต่มีหนทางที่จะดับเป็นสมุจเฉท ซึ่งไม่ใช่เร็วเลยค่ะและต้องเป็นปัญญาจริงๆและเริ่มเข้าใจความหมายของปัญญาเจตสิก ไม่ใช่เป็นการรู้อย่างอื่นเข้าใจอย่างอื่นนะคะแต่สามารถเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริง แม้ว่าตอนนี้ยังไม่เข้าใจ ตอนนี้กำลังฟัง ก็ฟังไปอีกฟังไปอีกจนกว่าจะค่อยๆเข้าใจขึ้น ตอนนี้สติปัฏฐานยังไม่เกิดก็ฟังไปอีกเข้าใจอีกจนกว่าสติปัฏฐานจะเกิดไม่อย่างนั้นก็ไม่มีหนทางเลยค่ะจะไปทำอื่นสารพัดก็ไม่ใช่หนทาง แต่หนทางก็คือเข้าใจจริงๆฟังแล้วก็เข้าใจถึงสภาพธรรมะนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล แต่โลภะจะไม่ปล่อย เวลาที่สติปัฏฐานเกิดก็ยังอยาก จะให้มีอีกเมื่อไหร่บ่อยไหมวิปัสสนาญาณเกิดก็อยากให้มีอีก ตรงนี้ใช่ไหมอีกแล้วหรือยังเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่โลภะจะตามไปตลอด เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมเนี่ยค่ะจึงรู้ว่าโลภะเป็นสมุทัยแล้วต้องละด้วยปัญญาปัญญาจะทำกิจละสมุทัย
อย่างนี้ก็แสดงว่าโลภะระดับนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ครับ
ทุกอย่างค่ะธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมดา
ครับ
ธรรมดาของธรรมะนั้นๆ
ครับ
ธรรมดาของโลภะคือเมื่อเกิดเมื่อไหร่ต้องติดใครห้ามไม่ให้โลภะติดไม่ได้โลภะต้องติดทุกครั้งที่เกิด
เพราะฉะนั้นถ้ามีโลภะระดับนี้แล้วก็ยังขวนขวายในการที่จะฟังในการที่จะสนทนาในการที่จะพิจารณาอบรมไปเรื่อยๆนะครับ
โดยมากเรามักจะคิดถึงความเป็นเราที่จะพยายาม นะคะแต่ตามความจริงเนี่ยถ้าเรารู้ถูกต้องว่า มีใครจะพยายามนอกจากสภาพธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยจริงๆเมื่อไหร่เราจะละความเป็นเราที่จะพยายามแล้วก็ค่อยๆรู้ความจริงของสภาพธรรมะ ไม่อย่างนั้นประโยชน์ของการเรียนอภิธรรมเนี่ยก็จะ น้อยนะคะเช่นเราเรียนว่าวิริยะเกิดกับจิตกี่ดวงเนี่ยก็เป็นเครื่องเตือนแล้วค่ะ